สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ด่วนสะเทือนไทยลีกบุรีรัมย์ได้ทุ่มสิบห้าล้านบาทต่อปีโดยเป็นค่าเหนื่อยให้กับเนวยานิโคลิชดาวยิงทีมชาติเซอร์เบียนะครับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสร้างความฮือฮาในตลาดการขายนักเตะเมื่อได้คว้าตัวเนวยานิโคลิชกองหน้าตัวเป้าชาวเซอร์เบียในวัยสามสิบเอ็ดปี เข้ามาเสริมความคมในแดนหน้าอย่างเป็นทางการ แต่ที่น่าสนใจนะครับคือการย้ายทีมครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของนิโคลิชเองโดยมอนซันสปอร์ตสื่อชั้นนำของเซอร์เบียก็รายงานมาว่าเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอจากทีมในลีกจีนนะฮะและหลายทีมในยุโรปด้วยเพื่อเลือกย้ายมาค้าแข้งในถิ่นช้างอารีนา สื่อดังกล่าวยังได้เปิดเผยถึงรายละเอียดสัญญาสุดอึ้งด้วยอีกนะครับว่านิโคลิช ที่เซ็นสัญญากับบุรีรัมย์เป็นระยะเวลาสองปีพร้อมรับค่าเหนื่อยมหาศาลถึง สี่แสน ยูโรต่อฤดูกาลหรือคิดเป็นเงินไทยก็ราว สิบห้า ล้านบาทต่อปีเฉลี่ยก็ตกเดือนละ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรเลยล่ะครับ เปิดเงินรางวัลสุดทึ่งหากการท่าเรือคว้าแชมป์รายการใหญ่อินโดมูลค่าสูงกว่าแชมป์ไทยลีกเลยล่ะครับ โคตรโหด มูลค่าสูงกว่าแชมป์ไทยลีกและจากการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับตัวแทนจากประเทศไทยบุกอัดทีมแกร่งอินโดนีเซียเปอร์ซิบบันดุงคาบ้าน สองศูนย์ อย่างหมดรูปต่อหน้าแฟนบอลอินโดนีเซียเต็มความจุของสนาม จากการทำประตูของสองแข้งทีมชาติไทยบดินทร์พาลาและพิรดลฉ่ำรัศมีผนึกกำลังบวกกันคนละลูก ในการแข่งขันฟุตบอลรายการปาราเปอร์เซเดนส์ สองพันยี่สิบห้า ณ สนามศรีจากาลักฮารูปัตประเทศอินโดนีเซีย ทั้งนี้การท่าเรือ เอฟ ซี ภายใต้การนำทัพของอเล็กซานเดอร์กามามีสุดลุ้นถึงแชมป์หลังโชว์ฟอร์มแกร่งบุกโค่นเปอร์ซิบบันดุงทีมอันดับที่หนึ่งของอินโดนีเซียอย่างราบคาบ โดยหากการท่าเรือคว้าแชมป์รายการนี้ได้จะคว้าเงินรางวัลมูลค่าสูงถึง สิบเอ็ด ล้านบาทซึ่งเงินรางวัลรายการนี้มีมูลค่าสูงกว่าแชมป์ไทยลีกที่แข่งกันทั้งฤดูกาลซะอีก โดยรายการนี้การท่าเรือลงสนามเพียงแค่สามนัดเท่านั้นสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปการท่าเรือมีคิวพบกับเดวายูไนเต็ดทีมรองแชมป์อินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกในวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเงินรางวัลเยอะกว่าไทยลีกที่เตะกันทั้งฤดูกาลนะฮะ โหดจุงเบย ความรู้สึกแฟนบอลอินโดเดือดหลังโดนการท่าเรือทีมไทยบุกอัดคาบ้าน ควันหลงนะครับทีมแกร่งอินโดนีเซียเปอร์ซิบบันดุงโดนการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมตัวแทนจากประเทศไทยบุกอัดคาบ้าน สองศูนย์ อย่างหมดรูปต่อหน้าแฟนบอลอินโดนีเซียเต็มความจุของสนามนะครับจากการทำประตูของสองแข้งทีมชาติไทยบดินทร์พลาและพลีดลฉ่ำรัศมีผนึกกำลังบวกกันคนละประตูในการแข่งขันฟุตบอลรายการพาราเปรซิเดนต์ สองพันยี่สิบห้า ณ สนามศรีจากาลักฮารุปัก ประเทศอินโดนีเซีย ความรู้สึกแฟนบอลอินโดหลังโดนการท่าเรือทีมไทยบุกอัดคาบ้านมีดังนี้ คอมเมนต์ที่หนึ่งทีมอันดับหนึ่งของอินโดนีเซียนะโดนถล่มแบบไม่มีทางสู้มันน่าอับอายจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปพวกเราจะไม่สามารถเอาชนะทีมจากประเทศไทยได้แล้วหรอ คอมเมนต์ต่อไปน่าอายสุดๆทีมไทย ยังแพ้ไปเลยทั้งนั้นที่ทีมไทยทีมนี้ไม่ได้เป็นแชมป์ลีก คอมเมนต์ต่อไปการท่าเรือยังไม่ใช่แชมป์ลีกไทยเลยนะเรายังแพ้ คอมเมนต์ต่อไป ฟุตบอลอินโดนีเซียยังห่างชั้นจากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปพวกเรา ยัดคนเต็มสนามเพื่อมาดูความพ่ายแพ้งั้นเหรอ คอมเมนต์ต่อไปเมื่อไหร่ฟุตบอลอินโดนีเซียจะแซงไทยสักที คอมเมนต์ต่อมาเล่นกันแบบนี้อย่าหวังว่าจะเป็นแชมป์ คอมเมนต์ต่อไป เหมือนฝันร้ายในบ้านตัวเองเลย คอมเมนต์ต่อมาซ้อมหนักไปเพื่ออะไรถ้าผลออกมาแบบนี้ คอมเมนต์ต่อไปเราภูมิใจที่เป็นเจ้าภาพแต่ผลงานในสนามทำให้เราผิดหวังมาก คอมเมนต์ต่อไปทำไมแผนการเล่นของเราถึงไม่เคยใช้ได้ผลกับทีมไทยเลย คอมเมนต์ต่อไป ทีมเราไม่มีแรงจูงใจและใจไม่สู้เลย คอมเมนต์ต่อมา ถึงเวลาทบทวนตัวเองไม่ใช่หาแต่ข้ออ้าง และคอมเมนต์สุดท้ายถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็เป็นแค่ผู้ชมในรายการของตัวเอง ใกล้ปิดฉากจะเป็นเวบอลไทยสอบปลดสองโค้ชญี่ปุ่นในหนึ่งสัปดาห์ ปิดฉากวิถีซามูไร วิถีซามูไรแก้ปิดฉากนะครับหลังมาดามแป้งสุดเดือดเอกิดะทำบอลหญิงตกรอบอาจเป็นโค้ชญี่ปุ่นคนที่สอง ในไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ที่โดนปลด ทำให้จากสามคนเหลือแค่อิชิคนเดียวขณะที่เอกิดะบอกฟุตบอลไทยต้องพัฒนาต่อ จะเป็นเวนะครับ กับฟุตบอลไทยอาจปิดฉากลงอย่างสมบูรณ์แบบในเร็วๆนี้หลังจากฟูโตชิเอคิดะ ผู้ฝึกสอนฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทำทีมตกรอบคัดเลือกฟุตบอลหญิงเอเชียคัพ สองพันยี่สิบหก จบฝันฟุตบอลหญิงโลกอย่างรวดเร็วทำให้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเดือดจัดประกาศสังคายนาบอลหญิงไทย มาดามแป้งที่เคยเป็นผู้จัดการทีมนำทีมฟุตบอลหญิงไทยเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สอง สมัยในปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบเก้า ก่อนลาออกในปี สองพันสิบสาม ทีมไทยพลาดไปเล่นฟุตบอลโลกดังนั้นเมื่อมาดามแป้งเข้ามาเป็นนายกสมาคมลูกหนังจึงมุ่งมั่นนำทีมกลับไปสู่บอลโลกหญิงอีกครั้ง เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเปิดโครงการ Road to Brazil สองพันยี่สิบเจ็ด เพื่อสานฝัน ซึ่งศึกชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายจะมี สิบสอง ทีมคัดโควต้าไปบอลหญิงโลก สองพันยี่สิบเจ็ด มากมายโดย หก ทีมเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเจ็ด ที่บราซิลในทันทีและอีก สอง ทีมไปเพย์ออฟ นอกจากนี้เมื่อต้นปียังเปิดโครงการเชิญนักเตะลูกครึ่งจากทั่วโลกส่งโปรไฟล์มาคัดเลือกเพื่อเล่นให้กับทีมชาติไทยซึ่งมีนักเตะลูกครึ่งเข้ามาคัดเลือกกับทีมชาติไทยหลายคนในการซ้อมแคมป์ต่างๆแต่สุดท้ายแล้วในชุดชิงแชมป์เอเชียมีนักเตะลูกครึ่งหน้าใหม่ติดมาเพียงแค่คนเดียวคือเลอันรัชจากลักบี้โบโรในอังกฤษ และหลังจากชบาแก้วแพ้อินเดียในรอบคัดเลือกกลุ่ม บี ที่สนามสมโภชเจ็ดร้อยปีจังหวัดเชียงใหม่มาดามแป้งโพสต์เดือดเสียใจและผิดหวังมากเตรียมรื้อโครงสร้างบอลหญิงทุกชุดแถมจวกเอกิดะเปิดโครงการให้ลูกครึ่งมาเล่น ก็ไม่เลือกเพียงพอ ฟูโตชิเอกิดะโค้ชญี่ปุ่นได้รับการแต่งตั้งคุมชบาแก้วเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาซึ่งการที่มาดามแป้งมาโพสต์แบบนี้ ทิศทางค่อนข้างชัดเจนว่าเอกิดะ คงไม่ได้ทำต่อนะฮะ หากปลดจริงๆเอกิดะจะเป็นเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นคนที่สองในรอบหนึ่งสัปดาห์ที่โดนปลดจากการคุมทีมชาติไทยต่อจากคายุกินิชิกายะที่โดนปลดจากโค้ชทีมชาติไทยชุดอยู่ ยี่สิบสาม ปีซึ่งก็จะเหลือเพียงแค่มาซาดะอิชิอิโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่แค่คนเดียวแล้วซึ่งก็สถานการณ์ก็ใช่ว่าจะดีนะฮะเพราะทีมชาติไทยจะต้องลุ้นเข้ารอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลเอเชียครับ หลังเตะสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง ตอนนั้นเอกิดะกล่าวหลังจบเกมจากแพ้อินเดียว่าเป้าหมายคือแชมป์กลุ่มไปรอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียแต่เมื่อทำไม่ได้ก็เสียใจนักเตะหลายคนอายุน้อยแต่ทุกคนก็พยายามสู้ดีๆซึ่งไม่สามารถเอาเรื่องของอายุนักเตะมาเป็นข้ออ้างได้ฟุตบอลไทยยังต้องพัฒนาต่อไปอยากให้ทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้เป็นประสบการณ์ที่ดีของทุกคนแผนการอนาคตยังไม่สามารถตอบได้อยากกลับไปทบทวนผลงานในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้อีกครั้งต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนแต่ว่าฟุตบอลไทยต้องพัฒนาต่อไป โอ้เสียอุทาตอนนี้อีกพี่น้อง นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่เจ็ดกรกฎาคม